เอาตัวรถไถเดินตามมึงเลย หน้าไหน
พูนหยอดอยู่พุ่นยะงามเหมือนกัน เอาอีหลีก็งามเหมือนกัน
เอาหยอดเบิดหน้าบ่นี่
เบิดหน้าอะไรดี
นี่นะ สรุปว่าจังไดที่ห่าง
ข่อยใหญ่มันห่างกว่านี้แล้ว
ฮะ
ของเจ้ามันทีพอบ่มา
นี่ <laughs> เอาจานเก่าบ่มึงบ่เปลี่ยนจาน
แต่ว่าจานเอาจานห่างที่สุดเนาะ
กะจานห่างกันอยู่นั่นคือบ่เปลี่ยนเอาล่ะ
แต่แล้วบ่ฮู้เนาะ
แน่
แบกได้ห่างที่สุด ของเจ้ามันลงในกล่องสองอันกลางอันลงละแห้ง อันสองอันกลางเติมสองเที่ยทางข้างมันเติมจักเที่ยอยู่
อยากได้ซ้ำข้าง
พอดี
อยากได้ซ้ำข้างบ่
เออทางข้างพอดี อีหลี
นี่มื้อนี้ได้จักไร่แล้วนี่
สี่
มึงได้เงินแสนแล้วนี่
เจ็ด
มึง
แปด แล้วก็มาสี่ จักไร่ล่ะ ไปตรงนั้นก็สิไปอีกงานหนึ่งมั้ง ของผู้ซอย โอ้ ของคนขับ ไปเก็บงาน
นี่เครื่องหยอดผมครับนี่
อันนี้ก็มื้ออื่น
ใส่
อ๋อ นี่แหละ มื้อนี้แหละ
เป็นหยังคือหางานได้หลายกว่าหมู่ มีสูตรบ่อาจารย์
เอาบ่มีเกี่ยวคือเขา
ฮะ ตัดราคาเขาเด้นี่
บ่ได้ตัดราคาผู้ใดดอก
เอาบอกสูตรแหน่ FC อยากฮู้ว่า
เกี่ยวส่ำใดก็ได้
ฮะ
บ่พื้นนี่ ข้อยสิเกี่ยวเท่าใดคนก็จ้างเบิดนี่แหละ
เจ้าของให้พอใจเท่าใดเกี่ยวให้เบิดแม่นบ่
แล้วแต่
ตามใจคนจ้างครับ เอาเขาคือแก่เอง เขาไปตากบ่
ตากของข่อยนี่แหละ
ฮะ
ของข่อยนี่แหละ
เอาจานนั้นไปใส่ล่ะ
จานใด
จานโพดเหรอ
ไปขายเขา
โอ้
ของไปยี่หน่วยของเฮา
สลับกันเลย
รถขนเยอะแยะ มีแต่พวกหน้าหลายๆทั้งนั้นแหละรถขน
เพิ่น
เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นไปเกี่ยวไปหน้ากอขอพวกรถขนพุ่น มื้ออื่น
เก็บเบิด ตัวพุ่นนะ
แม่น
บ่อีเขียวลงบ่
ว่าสิอยู่
เอาเทสเบิ่ง มันสิได้เป็นจังได๋สิได้ฮู้ สรุปว่าคอนโทรลมึงแข็งหรือบ่แข็ง
มันก็แข็งอยู่ มันย่างบ่เสมอแล้ว มันต้องตั้ง ไปแนมเบิ่ง โอ้ สิได้แก้ขาคอนโทรลใหม่ คานเฮ็ดเลย
แก้ขา มันฉีกบ่
เออ
ลักใต้หรือลักเทิง
ลักล่าง ลัก ไปบ้านเลยเด้อ ฮะ อยู่พุ่นละ กูแล้ว
ครับครับ เสร็จแล้วครับ มื้อนี้ได้ 20 ยัง
เอาก็จะว่า 4 ไร่ 7 ไร่
11
8 ไร่
19
แล้วก็ 4 ไร่
23 เกี่ยวเบิดมื้อนะ 23 จักโดดมื้อนี้
โดด
โดด โดด โดด
หม่องนี้ โดด ย่างไปคลองพุ่นแม่นบ่ แล้วก็ลบกลับคืนมาพี้ แล้วก็ลบมาพี้ ใช่ เมื่อวานยังได้ 40 ไร่ 24 แล้วก็
มีแต่คนบ่เชื่อ คือสิเก่งเนี่ย คูโบต้าสิเกี่ยวได้ ฮอดจักทุ่มเหรอ
4 ทุ่ม
ฮอด 4 ทุ่ม นี่บ่ตั๋วเลยนี่ แล้วก็บ่แม่นไฮ่ใหญ่นำ
บ่ แล้วแต่ว่ามันงานบ่ได้โดด คือว่า
มันอยู่จุ่มเดียวกันหมด บ่มีคนเชื่อว่า
4 แล้วก็ไป 7 แล้วก็ไป 8 เมื่อวาน
ได้40ไร่เป็นเงิน
คือหม้องเดียวกันเลย
4 700ครับ 7 4 28ได้เงิน28,000 40ไร่มึงเบิดน้ำมันประมาณจักบาท กะเบิ่ง พอ2,000บ่
โอ้ มันประมาณหลายพันอยู่
<laughs> มึงเบิดน้ำมันจักหมื่นเลยลงงานมานี่
ประมาณ 5,000 6,000บ่ฮู้วะ
ว่ามัน300ไร่แล้วบ่นี่
บ่ฮู้วะ
บ่จดเลยบ่ได้จดรายการบ่นี่
เขียนไว้อยู่
เขียนไว้
มื้อละ20นี่มื้อวานนี่นะได้40ไร่
ประวัติศาสตร์เลย
แม่น
ฮอด4ทุ่ม4ทุ่มมันยังเข้าเจ้าของเนาะสิเป็นหยังเนาะ
เออเขาเจ้าของบ่เป็นหยังเกี่ยวเลย
บ่ได้บังคับเกี่ยวผู้ใดเนาะ40ไอ้ต้องสิได้2,000พุ่นเลยค่าขับบ่
อืม
ให้เขาจักบาท70บ่
บ่
50 50
อาศัยลูกค้าเขาหลาย
เนาะฉลาดเด้อเนาะมันฉลาดแฮง
อาศัยพี่น้องเขาหลาย
บักสีชมพูมันคือบ่ออกมาเหรอ
จัก
มันตายมันอยู่
บ่แม่นนอนหลับบ่เมื่อคืนว่าสิปล่อยถิ่มไว้นี่แหล้ว
เป็นหยังเมาบ่
บ่มันนอนเทิงรถนอนเขาเอิ้นกินข้าวก็บ่กินนะ
นอนหลับ
ว่าสิหนีกลับบ้านเบิดเลยว่าสิปล่อยแก็บเอาอันสลิงล่ามไว้กับต้นบักขามอยู่ กับให้เฝ้ารถเกี่ยวเลยนะเมื่อคืน
อีกจักมื้อได้เกี่ยวนี่
โอ้หลังวันที่10นั่นแหละ
งานเจ้าของได้เกี่ยวยามคืนเอาเนาะ
บ่ยากดอก
ตรงนั้นได้เกี่ยวบ่น่ะตรงมึงหว่านไว้
เดี๋ยวงาน
เกี่ยวเบิดเลยแม่นบ่
ของผู้เจาะกับของผู้ซอยส้นเองบ่ได้เกี่ยว
นั่นนะ
บ่ได้เกี่ยวแต่ของไอ้เหย้านั่น
เขามีรถเกี่ยวบ่
ก็กูเวท น้องพี่ชายน้องชายพี่ชาย
อ๋อ นี่เขาหน้าหยอดครับงามงาม กูไปตากมาแล้ว
เขาก็งามโล
มึงข้องใจตัวใดอีเขียวมึง
7 บาท บ่ได้ของใจหม้องใดไหมบ่ได้ของใจหม้องใดดอก
คาใจตรงไหน เอามาลองมันฮู้มันสิได้เป็นหยังให้มันเป็นสิได้ซ่อมทัน
คิดว่ามัน อืม
มึงสิไปตายด้วยเขาใหญ่นั่นตายเลยเด้อมึง คอนโทรลแข็งบ่แข็งเด้อมันได้ฉีกคักบ่
หึ
ได้ฉีกคักบ่
ฉีกคักเลยมันก็ฉีกคักอยู่เพราะว่าหลักมันยาวเนาะหลักอยู่ทางล่างกับปั๊ม
อืม แล้วผู้ใดแก้ให้ตอนนั้นคือว่าแก้เหรอ
เขาเอาไปเฮ็ดแนวใดบ่
อืม
คือว่าสิตัดหลักต่ำมันแบบไปต้องถ้าไปตัดหลักลงมันก็ต้องไปยับขาตัว
เดี๋ยว ก็
หนีบซ้ายไปอีกเพราะว่ามันนี่
สไลด์ลงบ่ได้บ่ แก๊สสไลด์ลงบ่ได้บ่
มันส้นเขาเฮ็ดจั่งใดมาดอก
อืม
ถ้าเฮ็ดก็ต้องรื้ออีกอย่างหลายบ่มีเวลาเฮ็ด
เป็นหยังคือบ่ลงคลิปเขาถามนะ
ยากเลย
ยาก
อืมยากค่าเว้าแหม
<chuckles> ครับผม
อีหลีเว้าไปเว้าแล้วค่าไปเว้าอยู่
แต่คันบ่เว้าบ่ได้งานคนอีหลีเดะ
แม่นล่ะเนาะ
มึงสิมานั่งเล่นอยู่เทิงรถ
เจ้า พญาน้อยว่าบ่เกี่ยวเด้เอ้าเขาเกี่ยวอยู่
อืม
บัดเห็นคนอื่นเขาเกี่ยวเบิดเขาไปขายได้เขาก็ว่าเห็นบ่เขายังเกี่ยวเขา
เพิ่น
เกี่ยวไปเอ้า
น่ะวิชามารมันอืม <chuckles>
ตั๋วไปเรื่อยล่ะข้อยเขาก็ว่าเขาบ่ติเขาเขียวเขาติเขาแดงอิหยังก็ว่าไป
อืมนี่หม้องสิได้งานครับ
ก็บ่ฮู้นำดอก
อืม มันก็เข้าใจหาคนขับเนาะผู้ช่วยมาขุดกันแท้ผู้ช่วยอีกบ้านหนึ่งมาขับ
อืม
นั่งแต่มันจะเอาผู้ใหญ่บ้านมานี่
แม่นอยู่
<laughs> มีหน้าลงผู้ใหญ่บ้านเองวะ
บ่ครับ
บ่เอามันบ่ เอาโลด โอ้ผู้ใหญ่เหลือสิเท่เลย
บ่มีเวลาดอก
สิมาหาไปประชุมคู่มือเลย
ไปหาเกี่ยวข้าวดีกว่า
บ่อาจบ่เฟียง
อาด เอาลงบ่ได้
พร้อมยัง
น้ำเต็มอยู่หม้องใดก็มีแต่น้ำ
หน้าโคกกันน้ำน่ะให้นี่เออมึงหาหน้าโนนมึงบ่ปล่อยมัน
เออ มึงนี่
ฮะ
น้ำบ่ไว้นี่แหละ
มึงบ่ปล่อยบ่
เวลาเลี้ยวมันยังปรึ๊ดปรึ๊ดเลย
เดี๋ยวขั้นไหนลงนี่หน้านี่
คันเขียวนั่นแหละ
ไอ้เขียวมาลง
ลงเกี่ยวหน้าเจ้าของบ่ได้ดอกคลำ
เอาไปยืนเนี่ยเนาะ
อืม
ตายใครตายหน้าเจ้าของเนาะ
ตายอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ สร้างมันเกี่ยวอาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยังเด้
เอาบักจอนมันแล่นออกมาอย่างเดียว
ขับรถมาให้คนขับรถเกินคนอยู่แล้ว
ใส่ เรามาดูการปูบันไดครับพี่น้องเอ้ยขอยจะบอกสูตรหางานสับปะหรือเด้อ เว้ยในห้องรอบปะนั่นบ่เด้อ นี่ล่ะงานเฒ่าแก่ครับเป็นเฒ่าแก่ ปะดามาเสียให้ดูหลีก
เอาเฮ็ดบ่มีเงินซื้อกระบอก
ทุกยากปากหมอง คน เมื่อวานมันหางานนะครับผมจะบอกสูตรนะครับมันหางานนะครับโอ้ แท้คือฉีกเหรอวะ ฉีกหน่อยนึงเหรอ โอ้ เฮ้ยขาตั้งมันจำเป็นอยู่บ่เกอ ไก่เหลืองมันก็ห้องได้ก็แม่นบ่
ไป
มันเดียงอยู่บ่ บ่ต้องลงก็ได้วะ แม่นบ่
ใส่ไว้แค่นั้นรถใหญ่มันบ่ได้เลย
แม่นบ่
มันได้
อีเหลืองมันก็ห้องได้เหรอ
ไป
มาดูไฮดรอลิกครับ ถึงมือบ่เว้ย โว้ย นี่ถึงมือเลย
โอ้ถ่ายเอาแต่คลิปเอาอย่างกูจะเก็บซอยนี้
บ่มันบ่แม่นหยังหรอกมันว่าอัน พูดมันใส่หัวมันทำท่ามาซ่าบ่ได้ยกบันได
น้ำไม่กินเนี่ยหิวน้ำเนี่ย
เรียวแล้วครับ อัน พี่กายแล่นอะไรเนาะ ปีนี้แล่นแต่เต็นท์พ่อเครื่องมือบ่มีเลย
นักตะขวดเบิ่งขวดเต็มอยู่เด่นกับกุญแจ
อืม
ใช่
บ่ได้ใส่หยังเลยเมีย
ก็เบอร์10เบอร์14เบอร์17เท่านั้นแหละเบอร์12
อืมปีนี้บ่ได้ใส่หยังเลยเอ้ย ช่วยมือลองของบ่
ฮะ
ลองของบ่ เอาอีเขียวมาลองของกันเนาะ
จังว่าอยู่
บ่ลองบ่แล้วเด้
โทรนำเลย
ค่ะ <laughs> ตั๋ว
พี่กักไอ้นี่
ฮัลโหลครับผม
โทษทีประเด็นเด้อ
ครับ ครับครับ ครับครับเดี๋ยวเข้าไปเอาครับ โอเคครับโอเคครับ
มาจอน
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อกำลังแล้วอยู่
มันเกี่ยวถือกว่าเขาพี่น้อง มันตัดราคาเขาบักสมอง
ฮะ ที่ไปเกี่ยวไอ้บันแว้งก่อนแล้วมื้ออื่นไปเขาเงินเจริญครับ
กุนมันหาตัวเขา <laughs> นะครับ โอ้ มันตายพิษแต่เสียงโทรศัพท์มันน่ะ นี่ครับมันช้าตรงนี้แหละครับมันเป็นเทเลอร์หลักถ้าทางบ่ดีแห้งนักเลย ข้านไปเรื่อยๆ ไปมันมาน้องเอ้ยคนละเทือ ปีนี้ปีของเขาครับ